อ่าสบายดีมื้อนี้ลาน้อยก็จะพามาสวนเนาะ ตอนนี้ร้านน้อยก็มาฮอดเลยเนาะนี่ก็อันนี้ก็คือสวน อันนี้ก็คือธรรมชาติที่เฮามาสวนมื้อวันที่ห้า อ่ามานำกันเลยเฮาก็ปลูกได้สองเดือนนี่เนาะ นี่เนาะอันนี้ก็คือสวนของซุมเฮาเนาะเบิ่งสวนเนาะเบิ่งใบนี้ก็ใหญ่แล้วซุมเจ้าใบใหญ่ใหญ่ นี่มีแต่ต้นงามๆทางนั้นเนาะนี่ อ้า เบิ่ง อยู่พุ่นก็มี มีตะคางอีหลีเนาะป้าโต เบิ่งเบิ่ง นี่ ป้าโตเลิกทำมาตั้งนาน โอ้ อะ แล้วนายจะไปทางไหนเลย ไป ไปบ่ได้ ต้อง ดกแถมดกน้ำเนาะอ่ะเฮากะสิมาหาใบยานางน้ำเนาะมานำกันเลย อันนี้ก็คือมันเนาะสวยสวยใหญ่มันน่ะสูงเลยแหละ นี่อันนี้ก็คือหญ้าของเฮาป้าเป็นตะลายแท้ ไปทางนี้ ป้าถามผู้ชมนี่ตาใบนั่นใบนี่ทุกคน อันนี้ก็คือใบเนาะป้า อ่ะเฮามาเบิ่งทางหน้าไปเลยอ่ะ ป้าทุกคนอันนี้ต้นใหญ่ใหญ่กว่าหมู่นี่ จนบ่เห็นเลยนะน้อยต้นยันแย่เลย ไปนำกันเลย ທຸກຄົນ ມີແຕ່ໃບໄມ້ເນາະ. ໂອ້ ມ່ວນອີ່ຫຼີ ມ່ວນ ມ່ວນ.